สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Facebook Live ใหม่ของใหม่นะคะ หรือ MaiTimetoRead ที่จะมาย่อยเนื้อหาของหนังสือต่างๆ มาให้คุณอ่านนะคะ มาให้คุณเข้าใจได้ภายในไลฟ์เดียวนะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะจะเป็นไลฟ์สรุปรีวิวหนังสือชื่อสมองเศรษฐี ความมั่งมีสร้างด้วยสมองและสองมือนะคะของคุณขุนเขาสินธุเสนขเจนบุตร ซึ่งเล่มนี้จะอยู่ในหมวดจิตวิทยาพัฒนาตนเองค่ะ เป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะที่ มีเนื้อหาติดตามอ่านชวนอ่านนะคะ แล้วก็ เหมาะที่จะอ่านในช่วง ที่ ตัวเราเนี่ยเกิดคำถามหรือไม่ก็ไม่มั่นใจในตัวเองไม่เข้าใจว่า จะทำอะไรต่อดีนะคะ เล่มนี้แนะนำมากๆค่ะ โดยส่วนตัวนะคะถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่คุ้มค่ากับการอ่าน แล้วก็เวลาที่ใช้ในการอ่านเลยทีเดียว โดยในเล่มนี้นะคะจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ จะมีส่วนแรก part 1นะคะที่ คือ heart หรือว่า I dream หรือฝันอย่างเศรษฐี ในส่วนที่2นะคะหรือ part 2จะเป็น head หรือ idea ก็คือคิดอย่างเศรษฐี แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะ part 3หรือว่า hand I do ทำอย่างเศรษฐีค่ะ ในเล่มนี้นะคะอาจจะมี ศัพท์ทางด้านจิตวิทยาบ้าง แล้วก็ในทาง พุทธศาสนาบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะค่ะ แล้วก็ทำให้ เนื้อหาเนี่ย เข้าใจมากขึ้นนะคะ มาเนื้อหาในแต่ละเล่มนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยน mindset นะคะ หรือว่าวิธีคิดของเรานะคะ ที่ทำให้เราเนี่ย มีชีวิตในทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเรานำไปใช้เนาะ มาเข้าเล่มกันเลยค่ะ ในส่วนของ part 1นะคะ หรือว่า Heart I Dream ฝันอย่างเศรษฐี อันนี้ก็จะมีข้อความที่ โดนๆเยอะแยะเลยค่ะ อย่างเช่นหน้า 73 นะคะ ที่ผู้เขียนพูดเกี่ยวกับ ชีวิตไว้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวว่า ขึ้นชื่อว่าชีวิตนะคะ ต้องมีความลำบากอยู่ในนั้นเสมอ ขึ้นชื่อว่าชีวิตต้องมีความยากอยู่ในนั้นเสมอ ขึ้นชื่อว่าชีวิตต้องมีความเหนื่อยอยู่ในนั้นเสมอ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าชีวิตต้องมีความทุกข์อยู่ในนั้นเสมอ ซึ่งอันนี้ใหม่อ่านแล้วใหม่ก็รู้สึกเห็นด้วยกับผู้เขียนทุกอย่างนะคะ เพราะว่าไม่ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะรวยจะจนจะสุขหรือทุกข์เนี่ย ชีวิตเราคนเราต้องมีสิ่งเหล่านี้ปะปนอยู่ด้วยเสมอ แต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะหาวิธีรับมือกับความสุข ความทุกข์ ความลำบาก ความเหนื่อยนั้นยังไงนะคะ จะมีวิธีการมาทำให้คนเราเนี่ย รู้สึกสบายหรือว่ารู้สึกมีความสุขกับมันกับชีวิตได้ยังไงบ้างนะคะนี้ ต่อไปจะเป็น part ที่ 2 นะคะ Head หรือว่า Idea ก็คือการคิดอย่างเศรษฐีนั่นเอง จะมีบทความหน้า 120 นะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการทำงานแบบ multitask นะคะ หรือว่าการทำงานหลาย ๆ อย่างไปในเวลาเดียวกัน โดยผู้เขียนเขียนไว้ว่า การทำงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันจนเป็นนิสัย จะส่งผลให้สมองเนี่ยสูญเสียความสามารถในการตัดสิ่งรบกวนออกไป และทำให้เรากลายเป็นคนสมาธิสั้นอีกด้วย นะคะสำหรับใครที่ไม่เห็นด้วยกับบทความนี้นะคะ หรือว่าการบอกว่าการทำแบบ multitask เนี่ยจะเป็นการประหยัดเวลานะคะทำให้เราเนี่ย ดูเป็นคนที่เก่ง ดูเป็นคนที่มีความสามารถในการทำหลาย ๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกัน อันนี้ต้อง บอกก่อนนะคะว่ามีงานวิจัยออกมาแล้วว่า การที่คนเราทำงานหลาย ๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกันเนี่ย ถึงแม้จะทำงานเสร็จก็ตาม แต่งานอาจจะออกมาได้ไม่ดีเท่ากับคนที่ทำงานให้เสร็จเป็นอย่าง ๆ ไปนะคะ แล้วก็มีศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาชื่อดังนะคะ ที่ชื่อว่าศาสตราจารย์มิไฮชิกเซนมิไฮนะคะ ได้เขียนหนังสือเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังสือขายดีหรือเปล่า ชื่อว่า flow นะคะ FLOW ที่แปลว่าการลื่นไหล ศาสตราจารย์ท่านนี้บอกว่าการลื่นไหลของจิตเนี่ย จะเป็นการที่เราทำงานอย่างมีสมาธิด้วยใจจดจ่อนะคะ แล้วก็ทำงานแบบไม่วอกแวก การทำงานแบบนี้จะ ทำให้เราเนี่ยมีจิตที่เข้าสู่สภาวะลื่นไหล แล้วก็ทำให้เราหลงลืมเวลาไปชั่วขณะทำให้เราเนี่ยอยากทำงานชิ้นนั้นๆไปให้เสร็จนะคะ และจะมีความสุขในการทำงาน ดังนั้นคนที่อยู่ในสภาวะ flow เนี่ย จะเป็นคนที่ผลิตผลงานระดับสุดยอดออกมานะคะ อันนี้เราสามารถฝึกฝนกันได้นะคะ ด้วยการฝึกทำงานทีละอย่างให้เสร็จ ไปเป็นอย่างๆนะคะ เราสามารถฝึกกันได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราตัดสิ่งรบกวนเวลาทำงานและฝึกทำงานทีละอย่างได้แล้วเนี่ย ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราเกิด ภาวะ flow นะคะ หรือภาวะการลื่นไหลของการทำงานเนี่ย เราก็จะไม่มีวันเกลียดในสิ่งที่เราทำได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็น หน้า 144 นะคะ ที่ผู้เขียนเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า การที่เราเนี่ยจะเพิ่มช่องทางการ หารายได้เนี่ย เราอาจจะต้องทำสิ่งที่ตอบโจทย์เราและตอบโจทย์โลกนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราทำสิ่งที่ตอบโจทย์เรา เราก็จะได้ความสุข และถ้าเราทำสิ่งที่ตอบโจทย์โลกด้วยเนี่ย เราก็จะได้ทรัพย์ และถ้าเราทำทั้งสิ่งที่ตอบโจทย์โลกและตอบโจทย์เราด้วย เราก็จะมีทั้งความสุขแล้วก็ได้ทรัพย์ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น หน้า 165 ค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องการใช้เวลานะคะ การจัดเวลาที่บอกว่า ต่อให้เราเนี่ยค่ะ จะยุ่งขนาดไหนก็ตาม ต่อให้คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยยุ่งขนาดไหนก็ตาม เราจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า สิ่งสำคัญสำหรับเราในวันหนึ่งในวันนั้นๆใช่ไหมคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรามีงานที่ต้องทำในวันนั้น 5 อย่างด้วยกัน เช่นการไปทำงาน การทำโปรเจกต์ชิ้นหนึ่งให้เสร็จ การ ทำงานรายงานให้เจ้านายนะคะ เราจะมีเวลาสิ่งนั้นเสมอ ไม่ว่าคุณจะยุ่งขนาดไหนก็ตาม อย่างเช่นถ้าเราคิดว่าการอ่านหนังสือในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา เราจะมีเวลาให้การอ่านเนี่ย ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันละ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ตามค่ะ และหากการออกกำลังกายนะมีความสำคัญกับคุณ คุณก็จะจัดเวลาให้กับการออกกำลังกายในแต่ละวันได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการ ยืมระบบนะคะที่มีอยู่แล้วมาใช้ ใน part ที่2นะคะ อันนี้คุณผู้เขียนได้ยกตัวอย่าง ไว้ ว่าอย่างเช่นคุณต๊อปนะคะ เถ้าแก่น้อยที่เป็นเจ้าของ แบรนด์ สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะคะว่าคุณต๊อปเนี่ย ใช้เวลาเพียง 5 วันนะคะในการนำสาหร่ายยี่ห้อเถ้าแก่น้อยเนี่ยออกสู่สาธารณะโดยการยืมระบบหน้าร้านเซเว่นเข้ามานะคะทำให้ไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะหรือไม่ต้อง เสียไม่ต้องใช้เงินทุนในการไปสร้างหน้าร้านนะซึ่งไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่ปีกว่าที่จะ สร้างหน้าร้านในแต่ละร้านได้นะคะโดยเขาเนี่ยยืมระบบต่างๆที่มีมาแล้วเนี่ยค่ะ มาใช้ทำให้ใช้เวลา ไม่ถึง1อาทิตย์ด้วยนะคะเพียงแค่5วันเท่านั้นในการนำสินค้าตัวนี้ออกสู่ สายตาประชาชนนะคะ ต่อไปจะเป็น part ที่3ค่ะ part hand หรือ I do หรือทำอย่างเศรษฐี ใน part นี้ก็จะมีกล่าวถึง ผลซีกานิกนะคะ หรือว่า Zeigarnik Effect โดยผลนี้นะคะจะ เกี่ยวข้องกับการเริ่มทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ซึ่งผู้เขียนได้บอกไว้ว่า ถ้าเราคิดจะทำอะไรที่ดีต่อการพัฒนาตัวเองหรือว่าดีต่อเราเนี่ย ให้เราเริ่มทำทันทีค่ะ ด้วย3ทอคือทำทันที ไม่ว่าเราจะทำงานชิ้นที่ใหญ่ขนาดไหนหรือว่าชิ้นที่เล็กขนาดไหนก็คือเราต้องลงมือทำไปก่อนนะคะ ไม่ต้องอย่าใช้เวลาเกิน3วินาทีในการคิดค่ะ เพราะถ้าเราใช้เวลาเกิน3วินาทีแล้วเนี่ย สมองจะเริ่มลังเลแล้วว่าจะทำดีไหม จะเริ่มทำเลย หรือว่าจะทำพรุ่งนี้หรือว่าจะทำวันอื่นดี ให้เราตัดสินใจในเวลาเพียง3วินาทีให้เริ่มทำไปเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้น สมองจะอยากให้เราทำให้เสร็จไปเลย และถ้าเราทำไม่เสร็จเนี่ย สมองก็จะหลั่งสารเคมีทำให้เราเนี่ยรู้สึกกระวนกระวาย รู้สึกเครียด แล้วก็รู้สึก หงุดหงิดนะคะเมื่อเรา ทำไม่เสร็จ เมื่อเราโดน พักนะคะหรือว่าโดน รบกวนในการทำงานชิ้นนั้นๆนะคะ ผลซีกานิกสะกดว่า ZEIGARNIK นะคะแล้วก็ effect EFFECT ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับสมองของทุกคนเลย ต่อไปจะเป็นทฤษฎีมัชเมลโล่นะคะ อยู่หน้า 237 ทฤษฎีนี้น่าจะมี คนพอได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะว่า เป็นทฤษฎีที่ทดสอบ การอดทนรอนะคะของเด็กๆกลุ่มหนึ่ง โดย ผู้ที่ทำการวิจัยนี้นะคะก็คือศาสตราจารย์วอลเตอร์มิเชลนะคะซึ่งเป็นนักจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด โดย ทำโดยการนำเด็กๆอายุ 4 ขวบกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาในห้องแล้วก็ให้นั่งแต่ละโต๊ะเลยแล้วก็จะแจกขนมมัชเมลโล่ให้คนละ1ชิ้นนะคะแล้วศาสตราจารย์ท่านนี้ก็บอกเด็กๆไว้ว่าถ้าเด็กๆคนไหนเนี่ยที่อดใจรอได้เนี่ย15 นาทีแล้วรอให้ศาสตราจารย์ท่านนี้กลับมาในห้องอีกครั้งหนึ่งถ้าเด็กๆคนไหนที่รอได้ก็จะได้มัชเมลโล่ชิ้นที่2ไปเป็นรางวัลแห่งการรอคอยนะคะ แล้วศาสตราจารย์ท่านนี้ก็ได้นำเสนองานวิจัยที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการรอคอยนะคะไว้ว่า เด็กๆที่ ทำการรอคอยศาสตราจารย์ท่านนี้ได้เนี่ย โดยรวมเนี่ย มีความน่าสนใจตรงที่ว่าเด็กกลุ่มนี้สามารถมีความสามารถในการอดทนรอคอยสิ่งที่ ดีกว่าแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าได้นะคะ ต้องขอกล่าวไว้นิดนึงค่ะว่า ศาสตราจารย์ท่านนี้นะคะได้ทำการติดตามชีวิตของเด็กๆกลุ่มนี้ไปเรื่อยๆนะคะเป็นเวลายาวนานทีเดียวจนถึง18 ปีด้วยกันเลยนะคะ แล้วเพื่อดูว่าเด็กกลุ่มที่อดใจรอได้เพื่อให้ได้มัชเมลโล่ชิ้นที่2นั้นเนี่ย สามารถทำคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกาได้สูงกว่ากลุ่ม เด็กที่ตัดสินใจกินมัชเมลโล่ชิ้นนั้นไปก่อนด้วยนะคะ โดยประเด็นของเรื่องนี้ก็คือการอดใจรอหรือการอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะหรือว่าภาษาจิตวิทยาเรียกว่า delay gratification นะคะ delay ก็คือเหมือนกับเครื่องบิน delay ค่ะ D E L A Y E D แล้วก็ gratification G R A T I F I C A T I O N นะคะ โดยเรื่องนี้นะคะก็ สอนเราได้หลายๆอย่างเลยว่าการอดใจรอสิ่งต่างๆที่จะมาถึงในอนาคตนะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งไม่ดีเสมอไป อาจจะเป็นสิ่งที่ วัดคนได้นะคะว่าคนไหนอดทนรอได้มากกว่ากันแล้วก็คนไหนเนี่ยจะมี ความประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่ากันนะคะได้จากทฤษฎีมัชเมลโล่นี้เลย ค่ะ สำหรับการไลฟ์สรุปรีวิวหนังสือสมองเศรษฐีวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้า คนไหนที่มีหนังสือ ที่น่าอ่านนะคะ ที่อยากจะแชร์สามารถส่งคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ เราพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ